สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยทำแกงหมูใส่ใส่ฟักทอง <laughs> พูดไม่ชัดแกงหมูใส่ฟักทองนะคะ ของลูกนะคะ พริกแกงแดงนะคะ ตรงนี้พี่อ้อยใส่น้ำมันมานิดหน่อยเนาะ ใส่หมูนะคะ ยังไม่ได้ปรุงรสเนาะ ก็พี่อ้อยทำกับข้าว ไม่ได้ชิมอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเนาะบางทีแบบลูกอยากทานอย่างเงี้ย ก็จะ แม่หนูอยากทานอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เขา ใส่น้ำตาลนะคะ เกลือค่ะ ซอส ฝาเหลือง เติมน้ำหน่อยนะคะ ใส่ฟักทองเลยเนาะ เดี๋ยวรอเขาเดือดเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยเดินกล้องต่อนะคะ พี่อ้อยขอหยุดกล้องแป๊บรอให้เดือดกันนะคะ ใส่ผักนะคะ ตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหมู แกงหมูฟักทอง <laughs> อันนี้ของลูกนะคะของลูกสะใภ้เนาะไม่ใช่ของพี่อ้อยนะคะพอดีวันนี้ลูกสั่งให้ทำนะคะบอกว่าแม่ทำให้หนูหน่อยเนาะเดี๋ยวเย็นนี้กลับมาเขาเลิกจากงานมาเขาก็จะมาทานข้าวนะคะ ก็มีของอยู่เนาะเราก็ทำให้เขานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ฝากช่องน้องซีนะคะพี่อ้อยวางลิงก์คลิปของน้องซีไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ